เดี๋ยวพามาดูปลาลูกคอกนะครับ ปลาช่อนลูกคอก นี่ อยู่ไหนวะ ในกล้องผมก็มองไม่ค่อยเห็น นี่ครับ ไซส์น่าจะเป็นโลครับ สองตัวเลย
อืม
ลูกกำลังฝอยเลยครับ กำลังยิบเลย ก็ เนี่ยครับ มันก็จะอยู่ใต้ ใต้ลูกนะครับ ลูกยังเล็ก เล็กมากเลย ผมก็มองไม่ค่อยเห็นนะ แดดมันจัดเนี่ย ลูกยิบยิบยิบ ยังตัวยังไม่ค่อยแดงเลยครับ ยังดำอยู่เลย นะครับ
อันไหนอันไหนตัวผู้อันไหนตัวเมีย
ต้องจับดูอะ
เนี่ย
เพราะว่าต้องดูที่อวัยวะเพศมัน
ผมว่าตัวเมียน่าจะอยู่ห่างลูกนะ
ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยนะ อยู่ อยู่ใต้ลูก ยิบยิบยิบเลยครับ คอยดูแลลูก ไม่รู้ว่ากล้องเห็นชัดหรือเปล่า แต่ผมมองไม่เห็นเนี่ย ขึ้นมาเนี่ย ไม่กลัวคนด้วยนะครับ เนี่ย ผมยืนอยู่บนสะพาน ม้วนอยู่กับลูกเลยครับ สองตัว ตัวนี้เท่าๆกันเลยนะ ตัวผู้กับตัวเมียตัวไซส์ไม่ห่างกันเลย อันตรายนะเนี่ย อยู่ริมตลิ่ง เดี๋ยว น้าปิ๊ดตีเบ็ดใส่เนี่ย
อย่าปิดกล้องนะ <laughs> ปิดกล้องโดนแน่ <laughs>
<laughs> กัดนะเนี่ย จะบอกให้
เอาเดี๋ยวมันเหลือ ไซส์ไซส์สวยเลย
ใช้เป็นโลอ่ะ สองตัว
วันนี้ไม่เอาแหมาเหรอ ก็จีเห็นว่าก็ลงแหด้วย
ดูอยู่พี่ผมดูพี่อยู่
ครับ เนี่ย ม้วนอยู่กับลูกครับ อุ๊ย
เอาเอา
ทำไงไล่มัน
เอา
เดี๋ยวไล่ไม่ให้น้าปี๊ดตี
เอาจะไล่ทำไม
เอาอย่าตีอย่าแต่อย่าใส่เบ็ด เนี่ย เชื่องมากเลยสองตัวนี้เฮ้ย นายพราน นายพรานรออยู่ กำลังจ้องอยู่
โอ้ยผมไม่ทำบาปหรอกเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามันอยู่
เออ ปล่อยมันไปเนาะ
เออปล่อยมันไป
อย่าปิดกล้องนะ
อย่าไปกล้องนะ
<laughs> เป็นคลองธรรมชาตินะครับตรงนี้นี่ น่าจะเพิ่งออกได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง
สามวันหรือยัง นี่ไม่นานถึงสามวัน
ประมาณ อาทิตย์หนึ่งน่าจะได้ ถ้าออกใหม่ๆมันจะเป็นดำนะเป็นหมัดเลย
อ๋อ เป็นหมัดเลย
อืม ไหนแล้วว่ามองเห็น อ๋ออยู่นี่
ก็มันไม่ร้อน
เนาะมันก็วนๆอยู่แถวน้ำตื้นนะ
เฮ้ยหรือว่ามันพาลูกลงน้ำลึกไม่ได้ชะโดมันกวนหรือเปล่า
อืม วนอยู่ข้างตลิ่งเลย แต่มันคงฝีมือสุดยอดอะกว่าจะผ่านตรงนู้นน่ะชะโดชะโด
มันขึ้นนะ
อ่า
เดี๋ยวผมจะตีชะโดนะ ผมไม่ได้ตีลูกคอกนะผมตีชะโด
ไม่เกี่ยวนะเฮ้ยปลาช่อนน้อย
นี่ไปช่อนน้อย ผมไม่ตีลูกคอกนะผมตีชะโดนะ
อ่า ชะโดนะพี่ตีชะโด เฮ้ยปลาช่อนว่ายผ่าน คอกมาเฉยเลย ตกปลาเหรอครับ
ครับ
อ๋อได้ไหมครับ
ยังเลยครับ กระชังพันวันนี้พันไปกระชังแห้ง
<laughs>
ไอโดขึ้น
เอางานเข้าอย่างนี้
นะครับ
นะครับ ในช่อนน้อยไปไหนแล้ว
ว่ายไปทางขวานั่นน่ะมุมอะมุมอะ มันโดนอะไรมาตัวซีดตัวดำ นู่นน่ะไอโดขึ้นแล้วเอ้ยช่อนช่อนหรือโดนน่ะชายชายผักตบอะ
ไม่ <laughs> ไม่สนใจเลย
แหม่สองตัวนี้มันเชื่องจริงเลย
อืมมันไม่ยอมไปไหนนะ
ม้วนอยู่ชายตลิ่ง
แต่ว่ามันข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้นะจะโดกวนเนาะ นู่นนู่นนู่น ไอช่อนเรื่อยไอโด ขึ้นตรงนู้นอ่ะ
วันก่อนผมได้ช่อนตัวนะชายปากตบ
เออนั่นแหละ
ไอ้ที่ขึ้นขึ้นเห็นเห็นน่าจะเป็นชะโด ไซส์เป็นโลเลยให้สองตัวเลย
อืม
เอาสักตัวไหม
อย่าเลยปล่อย
อย่าเลย
ปล่อยคนอื่นเขาเอา
ตัวเดียวอย่าไปเอา
ตีควรมานะ
ลองนี่ลองนี่ลองนี่มันจะกัดไหม วายนิ่ง <laughs> เอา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 อีกทีนี้อีกทีนี้ว่ามันกัดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาลูกหนีละ
ไล่มันไล่มัน
จะพาลูกมันหนีละ
นิ่ง
บอกว่าตัวอะไรวะ
ตัวอะไรวะไม่สนใจนะครับเนี่ยปลามีประสบการณ์ผ่านศึกมาเยอะไม่งั้นไม่รอดมาถึงปัจจุบัน
อืม
<laughs> ตีเหยื่อผ่านหัวไม่ไม่ ปล่อยจม ลองปล่อยจมครับ หัวหนีเลยอ่ะ นี่ครับปลามีประสบการณ์ของแท้
ปล่อยมันเถอะ ถ้าเป็นแบบนี้มันคงจะรอดแล้วแหละ
รอดแล้วอย่างเงี้ย นอกจากโดนแห
อืม ตุ้มกลางคลอง
โอเคแค่นี้แหละ